ก็อยู่กับเกม Marvel Contest of Champion นะครับ ก็ วันนี้ผมก็ จะมาอธิบาย skill ทักษะติดตัวนะครับ ที่ผมไม่อัพเมื่อ stun จะลดความสามารถศัตรู 30% นะครับ จะแสดงให้ดู คือคลิปที่แล้วผมพูดผิดไปนะครับ เมื่อสู้กับตัวแมจิก คือตัวแมจิกนี่คือจะมีความสามารถเมื่อเขาได้ พลัง ท่าไม้ตายเต็มหลอด 1 ขีด เขาจะ ลดพลังของเรา แล้ว ระหว่างที่เขามี skill ย้อนเวลาเราตีเขา เลือดเขาจะลด แต่เมื่อ skill ย้อนเวลาเขาหมดลง เลือดเขาจะเด้งกลับมา เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไง โอเคครับ นี่ครับ อันนี้คือผมตีปกติก่อนให้ดูว่ามันเป็นไง skill ย้อนเวลาเนี่ย นี่ครับ มันคือ skill เขาเรียกว่า skill Limbo ใช่ ก็คือตัวนี้ใน comic คือมันจะมี เขาเรียกว่ามิติ Limbo ตัวนี้จะสามารถ สร้างมิติ Limbo ขึ้นมาได้ ก็ศัตรูจะได้รับความเสียหายพลังงานเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง และ จะย้อนกลับความเสียหายใดๆที่มาจิกได้รับในช่วงเวลาเอฟเฟกต์นั้นหมดลง ก็คือถ้าเรา ทำ damage ระหว่างที่มี Limbo เนี่ย พอ Limbo เขาหมดเวลาแล้ว เลือดเขาก็จะเด้งกลับมาที่เดิม ในตอนที่ Limbo เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับดูนะเลือดมันจะเด้งกลับมา นี่ครับ เนี่ยแล้วผมจะแสดงให้ดูนะว่าทำไงให้ Limbo เนี่ยไม่เด้งเมื่อ เขาได้พลังท่าไม้ตายเต็มหนึ่งหลอดนะครับนี่ครับ นี่อันนี้คือเขาไม่เด้งละเพราะว่า คือเราอ่ะต้อง stun ศัตรู ระหว่างที่เขา ได้พลัง แต่คือ ทักษะนั้น มันจะเกิดขึ้นได้ มันจะมีโอกาส 30% ใช่สูงสุดแล้วคือ 30% เราก็ต้องวัดดวงกันนะครับ แต่มันก็ช่วยลดความเสียหายเราได้ดีระดับหนึ่งเลย มันเป็นประโยชน์กับเรามาก ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่า มันใช้ได้ดีมากแค่ไหน อันนี้ก็ไม่เกิดละ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สตันศัตรูก่อนที่เขาได้ ไม่สตันศัตรูระหว่าง จะพูดว่าไงวะ คือเราไม่สตันศัตรู อย่างเงี้ย คือถ้าเราไม่สตันศัตรูระหว่างที่เขาได้ พลังถ้าไม่ตาย1ขีด คือลิมโบนี่คือจะมาแน่ เข้าใจใช่ไหมครับ โอเคครับ ก็ต่อไปผมจะ สู้กับวอลล็อกนะครับ จะแสดงให้ดูว่าทำไมผมถึง ไม่อัพ skill ที่ฟื้นฟูพลังชีวิตของเราตลอดเวลานะครับ นี่ครับ คือ วอลล็อกมันจะมีความสามารถถ้าเราตีเขา หรือเขาตีเรา คือเมื่อ ตัวของเรากับ ตัววอลล็อกเนี่ยสัมผัสกัน เราจะติดเชื้อไวรัสนะครับ แต่เมื่อเชื้อไวรัสครบ 20 แล้ว ถ้าเรามี buff ฟื้นฟูเลือด หรือเราฟื้นฟูเลือดอะไรก็ตาม เราจะ พลังของเราจะลดแทน แล้วก็ไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้นะครับ เมื่อไวรัสเราติดครบ 20 แล้ว แต่ถ้าอยากให้ เชื้อไวรัสหายเร็วๆ คือเราต้องมีบัฟเยอะๆในตัว มันจะถึงหายเร็ว ครับผม ก็จะแสดงให้ดูนะครับ นี่ผมจะตีให้ครบ 20 นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเกิด การติดเชื้อไวรัส ทรานโนเทคโนโลยี เทคโนออร์แกนิก ทำให้เกิด debuff ห้ามฟื้นฟู ลดโอกาสใช้ความสามารถการโจมตี และดูดพลัง ใช่ ก็คือ เราจะโดนดูดพลังด้วย ดูดพลังท่าไม้ตาย และพลังชีวิตด้วย เมื่อเกิดเชื้อไวรัสนี้ขึ้นนะครับ ก็จะแสดงให้ดูว่ามันเป็นไง ก็สำหรับ ตัวที่ผมใช้อยู่นี่คือ มันชื่อว่า เซเบอร์ทูนะครับ มันจะมีความสามารถเมื่อเราโดนโจมตี มันจะ มันจะฟื้นพลัง เอ้ย แต่มันต้อง โอเค แต่มันต้อง เอาเวกก่อน ต้องดูปก่อนนะครับ คือมันก็แสดงว่ามันไม่ <laughs> โอเค แต่คือ เมื่อ Warlock ใช้ท่าไม้ตาย ผมจะโดน debuff แล้วทักษะผมคือที่ผมอัพไว้คือถ้าผมติด debuff ผมจะฟื้นพลัง ซึ่งในกรณีผมก็จะแสดงให้ เพื่อนๆได้ดูได้นะครับ ว่าผมจะโดนลดพลัง แล้วก็โดนลด พลังชีวิตด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พลังท่าไม้ตายกับพลังชีวิตผมจะลดเมื่อผม โดน debuff เมื่อผมฟื้นฟู แต่ตอนนี้ ไวรัสไม่ทำงานเพราะไวรัสยังไม่ครบ 20 นะครับ ยังไม่ขึ้นสีแดงๆถ้าขึ้น ซ้ายบนหน้าจอสีแดงก็คือผมโดนติดเชื้อแล้วครับ ติดเชื้อแล้วก็จะห้ามฟื้นพลังครับ นี่นะครับ เนี่ยอันนี้คือถ้าผมไม่สามารถฟื้นพลังได้ละตอนนี้ โอเค ก็สำหรับ วันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ ก็แสดงให้ดูถึง ทักษะ ต่างๆของ เกมนี้นะครับ ต่อไปผมก็ จะมาสอนเรื่อง buff กับ debuff ละกัน โอเคครับ วันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่รับชมครับ